สวัสดีครับผม Ulanzi Thailand นะครับผมวันนี้มี product ใหม่นะครับเป็นอุปกรณ์เสริมครับก่อนหน้านี้ผมได้รีวิวตัวไฟรุ่น K6500 นะครับวันนี้ทาง Ulanzi ได้ออกตัวขาตั้งไฟสำหรับเจ้าตัว K6500 มาโดยเฉพาะเลยนะครับผมเจ้าตัวนี้มีชื่อรุ่นว่า TT65 นะครับผม หน้าตากล่องเนี่ยเป็นอย่างนี้เดี๋ยวมาดูด้านในกัน อุปกรณ์ภายในกล่องนะครับก็จะมีตัวเสานะครับของ TT 65 นะครับตัวฐานเป็นโลหะแข็งแรงเลยน้ำหนักพอสมควรนะครับผมด้านล่างของฐานเนี่ยจะมียางกันลื่นให้3ตัวเลย แล้วก็จะมีในเซตนะครับมีหกเหลี่ยมกับน็อตที่ยึดตัวฐานกับตัวเสาเข้าด้วยกันนะครับผมวิธีการใช้งานนะครับผม ก็คือนะครับเอาน็อตเนี่ยไปใส่ไว้ที่ด้านล่างอย่างนี้นะครับ ตรงเสาเนี่ยครับมันจะมีรูเป็นรูเกลียวแบบนี้แล้วก็หมุนเข้าไปครับหมุนเข้าไปเสร็จปุ๊บถ้าคุณต้องการให้แน่นเนี่ยคุณก็เอาหกเหลี่ยมที่เขาให้ครับมาหมุนล็อกกับฐานตรงนี้หมุนให้มันแน่นเนี่ยเรียบร้อยเสร็จแล้วตัวเสาเนี่ยครับความสูงครับถ้าเราไม่ยืดออกนะครับจะอยู่ที่33เซนติเมตรเมื่อคุณยืดออกครับโดยการบิดตรงนี้บิดนะครับดึงขึ้นแล้วก็ล็อก ตรงนี้จะอยู่ที่55เซนติเมตรสังเกตได้ไอ้ตรงเนี้ยเขาทำมาเพื่ออะไรสำหรับคนที่ live stream นั่งบนโต๊ะนะครับต้องการแบบปรับองศาได้ตัวเนี้ยโอเคเลยนะถ้าถามผมแข็งแรงทนทานแน่นแข็งเลยนะครับด้านบนเป็นหัวบอลนะครับเป็นหัวบอลแบบนี้เป็นเกลียวแบบ1:4นะครับวิธีการใช้งานอย่างที่บอกดีไซน์มาเพื่อ K6500 เลยนะครับวิธีการใช้งานก็คือเอาเจ้าตัว K6500 เนี่ยหมุนเข้าไปครับ หมุนเข้าไป หมุนเข้าไปอย่างนี้ หมุนให้แน่นนะครับหมุนแน่นเรียบร้อยคุณก็ปรับองศาต้องการมุมตรงไหนเนี่ยคุณก็หมุน บิด อย่างนี้ ความสูงก็อยู่ที่เราละอยากได้สูงขนาดไหนคุณก็เลือกเอานี่แบบนี้ เห็นไหม ก็จะเป็นลักษณะนี้การใช้งานก็คือง่ายๆใครที่ซื้อ K6500 ไปอ่ะอยากได้เสาที่แบบว่าตั้งบนโต๊ะกำลังดีเจ้าตัวเนี้ยตอบโจทย์เลยนะแข็งแรงไม่ล้มง่ายปรับองศาความสูงได้นี่ แบบนี้ นะครับผมใครมี K6500 แล้วต้องการเสาวันนี้มาแล้วครับหาซื้อได้ละ Ulanzi Thailand ครับผม ลูกค้าสนใจสอบถามสินค้านะครับ Ulanzi Thailand สามารถสอบถามได้ตามช่องทางตามนี้เลยนะครับผม แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเพื่อจะไม่ได้พลาดสินค้าดีๆจากทาง Ulanzi Thailand สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม
Ulanzi Thailand Create for Creator